Say something in Thai.
สวัสดีตอนเช้านะคะ
เอ่อน่ารักมาก สวัสดีตอนเช้าค่ะ ตอนนี้เรากำลังขับรถจากบ้านพ่อแฟนนะคะ จะไปอีกเมืองหนึ่งค่ะ ประมาณ สาม ชั่วโมง แต่ยังอยู่ในฟลอริดานะคะ จะพาเด็กๆไปอ่าไปดูทะเลค่ะ ไปเล่นน้ำค่ะ ยังไงคอยติดตามดูนะคะ ว่าเราจะมีกิจกรรมอะไรบ้างนะคะ ชอบ Orlando มากค่ะ อากาศจะเหมือนบ้านเราเลยค่ะ ร้อนฝน ต้นไม้เยอะดีค่ะ แตกต่างจากเวกัส เวกัสมีแต่อ่าภูเขาก้อนหินนะคะ
It's full of birds.
Are they eating all the garbage?
โอ้นกเยอะมากเลยคิมอ่า ฮะ
Are they eating all the garbage?
Well, they're eating what they can because these are turkey vultures, and tur- turkey vultures eat dead animals.
Wow. Oh, the the camera.
We're at the beach.
Oh wait, Pacific.
ถึงโรงแรมแล้วค่ะ สามชั่วโมงนิดๆค่ะ จากอ่าบ้านพ่อแฟนอ่าโรงแรมที่ติดอยู่ริมทะเลเลยนะคะ ตอนนี้เรามา อยู่ในโรงแรมแล้วนะคะ เปลี่ยนที่นอนเป็นว่าเล่นแล้วคิมอ่าเห็นละ ส่วนพรุ่งนี้เราจะไปอีกเมืองหนึ่งค่ะ บรรยากาศน่าจะดีโรงแรมนี้
Look at the pool.
ว้าว <laughs> คิม
We might go there too, right?
โรงแรมนี้สวย ติดชายหาดเลยค่ะแฮร์รี่ do you like it?
Huh? Huh?
เด็กๆชอบมากเลยค่ะ โรงแรมที่ มีสระว่ายน้ำ
We have a pool too.
อุณหภูมิ
I love
อากาศที่นี่เหมือนเมืองไทยเป๊ะเลย
And plus, I also like beaches.
If we're on a beach tomorrow, right?
ที่นี่เป็นชายหาดส่วนตัวค่ะ ของโรงแรม ต้องใส่สติกเกอร์ทุกคนเลย <laughs> มีซุ้มมาขายเครื่องดื่มด้วย หาดส่วนตัวก็สบายไปอีกแบบหนึ่งค่ะมาคนไม่เยอะมาก แต่ก็เล่นน้ำไม่ได้อยู่ดีค่ะ มาดูเด็กๆเล่นกัน คือช่วงนี้เป็นช่วงพักฟื้นร่างกายค่ะ เด็กๆชอบ ลงแต่สระค่ะ วันนี้ได้ลงทะเลสักที ตอนนี้เราอยู่ที่ Fort Lauderdale นะคะ ที่ฟลอริดาค่ะ คิม อีกัวน่าคิม <laughs> อ่า สีเขียวอ่ะ
What? I saw the iguana. Iguana.
<laughs> สระสวยมากค่ะ อะไรนะ มีอีกัวน่าด้วยเดินผ่าน <laughs> สีเขียว น่ารัก ค่ะ เดี๋ยวขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวขอตัวไปหาอะไรทานก่อนนะคะ วันนี้เล่นน้ำทั้งวันเลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ ถ้าชอบนะคะ อ่า รบกวนฝากกดไลค์ แล้วก็กด subscribe ใน YouTube ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ